เปิดตรงไหนอะพี่ เปิดไม่เป็นด้วยลำโพงเปิดไงพี่ แป๊บนึงครับ
มี โอเค ครับ ครับ ขอเรียนท่านสื่อมวลชนให้ทราบนะครับตามที่ท่านนายกห่วงใยในเรื่องการก่อสร้าง ถนนพระรามสอง ที่มีการจราจรติดขัดนะครับ ผมขอเรียนให้ทราบดังนี้นะครับ สัญญาการก่อสร้างถนนพระรามสอง มีอยู่สิบสัญญา ระยะเวลาก่อสร้างเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้รับการขยายสัญญาเนื่องจากโควิด ไปถึงเดือนมิถุนายน หกแปด ขณะนี้ ช้ากว่าสัญญาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามแผนนะครับจะต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาล่าช้า เกิดจากผู้รับเหมา ได้รับผลกระทบจากโควิด ทำให้ขาดสภาพสภาพคล่องทางการเงินทางสถาบันการเงินไม่ปล่อยให้นะครับ ผมขอเรียนให้ทราบว่า เรื่องการก่อสร้างถนนพระรามสอง เดี๋ยวนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ช้านะครับคือเรื่องของสภาพคล่องก็คือ ทางกรมทางหลวง ได้ให้ผู้ก่อสร้างทำงาน ในบางครั้งเฉพาะช่วงกลางคืนเพราะว่าเป็นห่วงว่าถ้าทำตอนกลางวันนะครับจะทำให้เกิด รถติด แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมได้มีการ สั่งการไปที่กรมทางหลวงตามที่ท่านสื่อมวลชนอาจจะพอรู้ว่าตอนนี้เราจะทำสมุดพก สำหรับ ตัดคะแนนผู้รับเหมา แต่ละรายว่าถ้าเกิดมีการล่าช้าเนี่ยจะตัดจำนวนคะแนนกี่คะแนนตอนนี้ทำหลักการอยู่นะครับถ้าตัดถึงจำนวนหนึ่งแล้วเราก็จะแบ็คลิสต์ไม่ให้ทาง ผู้รับเหมานั้นไปประมูลงานต่อไปซึ่งผมเชื่อถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะกลายเป็นการกระตุ้นให้ผู้รับเหมา จะต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ทีนี้ ทำไมปัญหาของ พระรามสอง ที่มีการก่อสร้างตลอดเวลาจนมีการพูดกันว่าขอโทษนะครับที่บอกว่าเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรนะครับ สืบเนื่องมาจากที่ผ่านมานะครับ การขยายถนนจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับเมื่อมีรถติดก็จะขยายอย่างพระรามสองก็ขยายตามไหลทางพอติดเพิ่มก็ไปสร้างบนถนนลอยฟ้าไม่ได้คิดดักหน้าก่อนนะครับว่าปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งในขณะนี้นะครับอย่างผมได้รับทราบจากอธิบดีกรมทางหลวงว่าถนนลอยฟ้าเนี่ยนะครับจะยกระดับเนี่ยจะไปลงที่จะเสร็จสิ้นแล้วจะไปลงที่บ้านแพ้วนะครับ แล้วอธิบดีกรมทางหลวงว่าจากบ้านแพ้วไปถึงวังมะนาวนะครับรถไม่ติดแล้ว ผมก็บอกงั้นจะต้องรอให้มันติดก่อนหรือไง เพราะฉะนั้นถึงได้ตอนนี้ผมก็ได้ให้ทางกรมทางหลวงไปศึกษาว่าเราจะมีการเริ่มก่อสร้าง แต่เราจะทำบนในระดับระดับพื้นนะครับโดยมี Control Access ซึ่งระดับพื้นก็จะทำให้ราคาถูกลงหน่อย ก็จะไปเพราะฉะนั้นจากนี้ก็จะไปที่วังมะนาวนะครับแต่จากวังมะนาวเนี่ยถ้าเส้นปกติเนี่ยมันก็ต้องวิ่งไปทางเพชรบุรีซึ่งทางถนนเพชรบุรีก็ไหลทางแคบก็จะเกิดปัญหาเช่นกัน ในขณะนี้ทางการทางพิเศษมีการสร้างโครงการที่จะสร้างจากทางสร้างจากนครปฐมไปที่ไปที่ชะอำเพราะฉะนั้นช่วงวังมะนาวเนี่ยผมก็ให้ทางกรมทางหลวงเนี่ยสร้างถนนไปเชื่อมต่อกับถนนการทางพิเศษที่วังมะนาว เมื่อไปอย่างนั้นเราก็จะวิ่งไปถึงชะอำเลยนะครับพอถึงชะอำจากชะอำไปหัวหินอีกนิดเดียวรถก็ไม่น่าติด ผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้ตามนี้นะครับ ในอนาคตหลังจากสิ่งที่ผมให้นโยบายทำเสร็จไปถึงหัวหินเนี่ยใช้เวลาไม่น่าจะเกินสองชั่วโมง ผมคิดว่านี่คือปัญหาที่อยากจะกราบเรียนให้สื่อมวลชนทราบครับ
แล้วที่ท่านนายกบอกว่าก่อนสงกรานต์มันจะเรียบร้อยครับ
ครับช่วงนั้นคือเราก็คงทำตามแบบเดิมคือว่าในขณะนี้เมื่อมีการก่อสร้างต่างๆเราก็จะไปให้ทางผู้รับเหมาคืนพื้นที่นะครับให้กับทางคืนพื้นที่จราจรที่ก่อสร้างต้องในช่วงนั้นต้องมีการคืนพื้นที่ให้เรียบร้อยถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ช่วงนั้นก็คงจะบรรเทาปัญหาไปได้ซึ่งผมเองในช่วงนั้นก็คงต้องลงไปในพื้นที่เพื่อให้เกิดมั่นใจว่าการจราจรนั้นถึงแม้จะติดขัดแต่ก็ต้องให้ติดขัดไม่มากนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบก็คือ ทาง ช่วงสงกรานต์เนี่ยครับท่านคงทราบว่า ทางรัฐบาลก็มีการจัดวันหยุดเพิ่มเติมซึ่งประมาณสักหกวันนะครับ ซึ่งตรงนี้เองผมก็อยาก จะเรียนผ่านสื่อมวลชนฝากไปทางพี่น้องประชาชนนะครับว่าการเดินทางที่จะเดินในช่วงสงกรานต์ ไม่ว่าจะเดินทางทางอากาศโดยเครื่องบินหรือจะเดินทางทางบขส.หรือทางรถไฟนะครับ อยากจะให้ท่านพี่น้องรีบจอง ตั๋วซะตอนนี้นะครับเพื่อจะสามารถทำให้ ไม่ต้องไปฉุกละหุกในช่วงนั้น อย่างยกตัวอย่างถ้าจะเดินทางโดย รถบขส.ถ้ามีการจองเข้ามาเราเห็นว่ามีจำนวนมาก เราก็จะได้รีบไปเพิ่มรถให้นะครับสำหรับการเดินทางอากาศตอนนี้ผมได้สั่งการให้คณะกรรมการบินพลเรือน เพิ่มไฟลท์เพิ่มขึ้นให้ช่วงเช้าเนี่ยมีสล็อตเพิ่มขึ้นก็จะทำให้รองรับการเดินทางของ ประชาชนที่จะไป ต่างกลับบ้านกลับไปต่างจังหวัดนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกครับก็อยากเรียนให้ทราบครับ
อย่างเรื่องตั๋วผู้โดยสารที่แพงเนี่ย มันจะลดลงได้ก่อนสงกรานต์ไหมคะ
ครับ เรื่องตั๋วโดยสารนะครับที่เป็นปัญหากันอยู่ในขณะนี้ครับทางกพท.นะครับมีซีลลิ่ง นะครับกำหนดราคา ไว้แล้วว่าห้ามเกินเท่านี้แต่ในขณะเดียวกัน ทางประชาชนผู้ใช้ก็ยังคิดว่ามันยังค่อนข้างแพงนะครับซึ่งในขณะนี้ผมก็ได้ให้ทางกพท.เนี่ยนะครับ ไปดูว่าปรับสูตร ลดลงได้หรือไม่เพราะว่าในขณะนี้สูตรการคำนวณนั้นส่วนหนึ่ง จะมีเอาราคาค่าน้ำมันเข้ามา อยู่ในสูตรการคำนวณแต่ตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมันลดลง โอกาสที่จะถูกลงก็ จะเป็นไปได้ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
อ่าท่านรัฐมนตรีครับอย่างเรื่องของการ renovate ไอสถานีหมอชิตเนี่ยครับตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับจะเสร็จก่อนสงกรานต์ไหมครับ
คือ ทางหมอชิดนะครับผมในขณะนี้อย่างกรณีเรื่องลิฟต์อะไรต่างๆแล้วก็มีการ บันไดเลื่อนลิฟต์ที่เป็นบันไดเลื่อนนี่ก็มีการ ยกออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆส่วนหนึ่งทำไปแล้วครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะแก้ไขถาวรนะครับสำหรับ ทางหมอชิดก็คือว่า สถานีหมอชิด สถานีหมอชิดแล้วก็ไปทางด้านของ แล้วก็จะมีสถานีที่ไปทางตะวันออกของเอกมัยนะครับซึ่งจะมีหลายแห่งแต่ละสถานที่นะครับมีสถานีขนส่งหลายแห่ง เราจะรวบรวมสถานีเหล่านั้นนะครับมาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่ง ในขณะนี้แนวทางก็คือเราจะสร้างเป็นตึกสูงขึ้นไป แล้วก็ แต่ละแต่ละชั้นก็จะเป็นสายตะวันออกสายเหนือสายใต้ รวมกันอยู่ที่นี่ ประชาชนท่านก็คงทราบว่าสถานีกลางนั้น สามารถไปได้โดยรถไฟฟ้าได้ถึงง่าย นะครับ แล้วในตัวตึกเนี่ยนะตรงกลางเนี่ยก็จะมีห้องอาหารมีติดแอร์ทุกคนก็จะไปนั่งทานกันตรงนั้นให้ได้นี่คือแผนที่ กำลังจะดำเนินการต่อไปครับก็จะแก้ปัญหาถาวรได้ครับ
แต่ใน แต่ในระยะสั้นนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับที่หมอชิตตอนนี้ที่ renovate
หมอชิดเดี๋ยวนะคือในช่วงเมษายนนี้คงจะดีขึ้น แต่ระยะ ตอนนี้เราจะรีโนเวทนะครับกำลังจะจ้างที่ปรึกษาซึ่งกว่าจะสร้างให้เสร็จ ให้ไปได้ก็น่าจะสัก สักปีครึ่งนะครับน่าจะน่าจะทำตรงนี้ได้แล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยถาวรก็คือย้ายไปอยู่ที่ทางสถานีกลางครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไปไหนอะไป